นมหมดอายุ ขูดวันที่ ใช่ไหมแบร์
อืม
อืม ของหนึ่งแปดร้อยกว่าบาทนะ
บองแปดร้อยอ่ะมันไม่สมควรทำอย่างนี้อ่ะ
อืม ใช่ เนอะถ้าลูกค้า ก็เป็นความรู้ให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าเห็น กระป๋องแบบนี้ก็พยายามดูวันที่นิดนึง
อืม
นะ เพราะว่า
ครับ ครับ
เงินที่เราหามาได้เนอะ
ใช่ไม่ใช่ง่าย
เราก็ อยากให้ลูกได้กินนมที่ มันมีประโยชน์
ๆเพราะผม
แต่ว่า
ผมไม่ไม่กล้าให้ลูกกิน
อืมแปดร้อยกว่าบาท
ตั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ห้าบาท แล้วสุดท้ายจะต้องมาซื้อนมที่มันหมดอายุ สังเกตกันนิดนึง เนาะคงไม่ต้องบอกว่าร้านไหนเนาะแบร์เนาะ
ครับ
โอเค ดูดิ ทางร้านทางนู้นเขาจะยอมเปลี่ยนให้ไหม
ครับแล้วเนี่ย
อืมเออนี่คือเคสตัวอย่างที่เอามาให้ดู
เนี่ย นี่ที่แหละเนี่ย
หลายๆ ครั้งใช่ไหมอ่า ที่เป็นเรื่องนมนี้
อืม
อืม ขอบคุณแบร์
ครับ
นะที่ให้ความรู้ จะได้ไปโพสต์ลงใน ไอ จี นะ
ครับ
คืออื่นเขาเห็นแล้วเขาก็เออ โอเค จะได้
มันนิสัย
ระวังนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่ถูก
ครับ ครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เนาะลองดู ลองไปหาร้าน